HIV เนี่ยเป็นการติดเชื้อไวรัสที่ติดจากคนสู่คน แล้วก็ติดทางเพศสัมพันธ์สารคัดหลั่งเลือดค่ะ ปกติคนที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยเราจะแบ่งเป็น 3 หรือ 4 ระยะแล้วแต่เกณฑ์ของแต่ละประเทศนะคะ ระยะแรกๆที่ติดเนี่ยเราจะเรียกว่าติดเชื้อ HIV แต่ระยะหลังๆของการติดเนี่ยเราจะเรียกว่าเอดส์เนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันถูกทำลายไปมากแล้ว จะมีการติดเชื้อฉวยโอกาสแทรกเข้ามาได้ สาเหตุที่ทำให้เกิด HIV ก็เนื่องจากเป็นไวรัสที่ติดจากคนสู่คนนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นเอง เพราะฉะนั้นการเกิดโรคเนี่ยก็คือได้รับจากผู้อื่นมา โดยติดทางเพศสัมพันธ์ ทางเลือด ทางสารคัดหลั่งที่มีเชื้อ HIV อยู่ในนั้น ตามลักษณะธรรมชาติของ HIV เนี่ยนะคะ เนื่องจากแบ่งเป็นหลายๆระยะเนี่ย ระยะแรกๆของการติดเนี่ยจะเหมือนไวรัสทั่วๆไป ก็คืออาการไม่จำเพาะ จะป่วยเหมือนไข้หวัด มีไข้ต่ำๆ มีเบื่ออาหารน้ำหนักลดเล็กๆน้อยๆ หรือมีเจ็บคอไอจามน้ำมูกเหมือนไข้หวัดได้ เพราะฉะนั้นจะแยกจากไวรัสอื่นๆได้ยากในระยะแรก ข้อมูลณปัจจุบันนะคะ จากทั้ง WHO แล้วก็ CDC เนี่ย อัตราการติดเชื้อ โควิดในคนไข้ HIV กับคนไข้ปกติเนี่ยไม่ได้แตกต่างกัน คนไข้ HIV มีความเสี่ยงในการติดเชื้อเทียบเท่าคนไข้ปกติ ขึ้นกับระดับภูมิคุ้มกันของผู้ป่วย HIV นะคะ ถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันของผู้ป่วย HIV ต่ำมาก ความรุนแรงของโควิดเนี่ยจะรุนแรงมากเช่นกัน เหมือนในผู้ป่วยกลุ่มอื่นๆที่โควิดสามารถทำให้โรครุนแรงขึ้นได้ เช่น คนไข้ที่มีโรคปอด โรคหัวใจ หรือว่าเบาหวานอยู่เดิม ความรุนแรงของโรคจะมากกว่าคนไข้ปกติที่แข็งแรงดี แนวทางการรักษา HIV ให้หายในปัจจุบันยัง ไม่มีทางที่พอจะ ทำให้หายได้เลยค่ะ ปัจจุบันวัคซีนที่พัฒนาอยู่เนี่ยก็ ไม่ได้คืบหน้าเท่าไหร่ แล้วก็ มองไม่ค่อยเห็นว่ามันจะป้องกันได้ดีสักเท่าไหร่ ปัจจุบันที่พัฒนาไปได้มากเนี่ยก็คือยาในการกดปริมาณไวรัสซะมากกว่า HIV เนี่ยเนื่องจากติดทางเพศสัมพันธ์ สารคัดหลั่งเลือด เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรามีความเสี่ยงพวกนี้ เช่นเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกัน การได้รับเลือด การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน รวมทั้งเข็มสักและเข็มเจาะทั้งหลายด้วย พวกนี้ถ้าเกิดเราไม่รู้ที่มาที่ไป หรือมาตรฐานความสะอาดไม่แน่ชัดเนี่ย ถือว่ามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV และโรคติดต่อทางเลือดและสารคัดหลั่งอื่นๆทั้งหมด เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นต้องได้รับเลือด เจาะเข็มฉีดยา สารคัดหลั่งเนี่ย ก็ควรจะต้องแน่ใจว่าไม่มีเชื้อ HIV จากต้นตอเหล่านั้น ถ้าไม่แน่ใจเนี่ย แนะนำว่าให้เลี่ยงการได้รับ เช่น เลี่ยงการสักจากร้านที่ดูไม่สะอาด แล้วก็ไม่มีมาตรฐาน แล้วก็เข็มฉีดยาใช้ร่วมกันส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ป่วย ติดยาเสพติด พวกนี้มีความเสี่ยง HIV และโรคติดต่อทางเลือดอื่นๆด้วย ในผู้ป่วยที่เป็น HIV อยู่แล้วนะคะ หรือว่าในผู้ป่วยที่สงสัยว่าจะมีเชื้อ HIV ก็คือมีความเสี่ยงเนี่ยแนะนำว่าถ้ายังไม่ได้รับการรักษาเนี่ยให้เข้ารับการรักษาให้เร็วที่สุด เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยแนวทางการรักษาคือเริ่มยาต้านไวรัสให้เร็วที่สุด คุณภาพชีวิตก็จะดีเทียบเท่าคนปกติ ถ้าเราเริ่มช้าหรือเราตรวจเจอได้ช้าเนี่ยภูมิคุ้มกันถูกทำลายไปมากแล้ว เวลาเราเริ่มรักษาแล้วมันจะมีความยากลำบาก แล้วก็ภูมิคุ้มกันจะกลับมาได้ช้ากว่าคนปกติ อาจจะมีโรคแทรกอื่นๆได้ทำให้อัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้น คำแนะนำต่อผู้ป่วยที่เป็น HIV หรือสงสัย HIV ต่อโควิดเนี่ย ก็คือเหมือนประชาชนทั่วไป แต่ว่ามีเพิ่มเติมก็คือ ให้เริ่มรักษา HIV ให้เร็วที่สุด ถ้าเกิดรักษาอยู่แล้วให้ทานยาให้ตรงเวลา ห้ามลืมกินยา ห้ามขาดยา แล้วก็ห้ามกินผิดเวลา คำแนะนำอื่นๆเหมือนประชาชนปกติก็คือให้ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง แล้วก็สวมหน้ากากเวลาอยู่ในที่ชุมชนค่ะ